สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนพบกับช่วงเวลาดีๆ ในรายการรู้ทันโลกออนไลน์ค่ะ ร่วมดำเนินรายการโดยพี่ๆใจดีจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานกสทช.และกลุ่ม true วันนี้เราจะพาน้องๆมารู้จักกับการใช้ Social Media ให้ถูกต้อง ก่อนอื่นน้องๆรู้ไหมคะว่า Social Media คืออะไร มีโปรแกรมอะไรบ้าง Social Media หรือสื่อสังคม คือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นสื่อกลางที่ให้บุคคลทั่วไป มีส่วนร่วมสร้างและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ สื่อเหล่านี้เป็นของบริษัทต่างๆ ที่ให้บริการผ่านเว็บไซต์ของตน เช่น Facebook Line Twitter หรือ Clubhouse เป็นต้นค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ทุกคนตื่นมาก็ต้องตาม Social Media แล้วว่า วันนี้มีข่าวอะไร มีใครเขียนข้อความอะไรถึงเราบ้างจริงไหมคะ แล้วเราจะใช้ Social Media ให้ถูกต้องสร้างสรรค์ได้อย่างไร อยู่ที่น้องๆทุกคนแล้วค่ะ และการใช้ Social Media ก็ขอให้น้องๆ ใช้อย่างมีสติ พูดเรื่องจริง ไม่บิดเบือน และใส่อารมณ์ กล่าวว่าร้ายผู้อื่น ส่วนเราผู้เสพสื่อต้องฟังความทั้งสองด้าน ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ต่อว่าใครในโลกโซเชียล เพราะบางครั้งการที่เราเขียนหรือโพสต์อะไรลงบนโลกโซเชียลก็เหมือนรอยสัก ถึงจะลบก็ลบไม่ออก ในคอมพิวเตอร์อาจมีปุ่ม undo แต่ในชีวิตจริงจะทำได้ไหม น้องๆมาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ
เมย์สั่งเลย เดี๋ยวเต้เลี้ยงเอง
โห มึงไปขโมยรูปใครมาหลอกกูวะเนี่ย
คุณเต้คะ เมย์ขออนุญาตกดปุ่ม undo นะคะ
ฉันชื่อเมย์ ความสามารถพิเศษของฉันก็คือ ฉันสามารถ undo ทุกอย่างในชีวิตได้
ไปหลอกคนอื่นเถอะ ไอ้แก่
ชีวิตที่กด undo ทุกอย่างได้ แม่งโคตรชิลอะ ถ้าทำอะไรผิด ก็แค่ดีดนิ้วกลับไปจุด save ก่อนหน้า อะไรที่ไม่ชอบหรือไม่ตรงปกเหมือนอีลุงเนี่ย ก็แค่ undo
มึงโพยข้อสอบในกรุ๊ปแชทอะ แม่งเป๊ะสัส รู้งี้นะกูทำตามให้หมดดีกว่า
แค่เนี้ย ชีวิตก็ไม่มีทางผิดพลาด
มึงงานดีอะ หล่อเนาะ
แต่ว่า เขาจะเป็นฆาตกรโรคจิตปะวะ หรือเขาจะเป็นเด็กหัวเกรียน แอบมาแฮกข้อมูลกูไปขายอะมึง
ใจเย็นก่อน อันนี้เล่นแอปอะไร Tinder เหรอจ๊ะ
กูกลัวมึง
จะกลัวอะไร
กูก็กลัวไปเรื่อยอะมึง กูกลัวโดนหลอก กูกลัวโดนแฮกหรือเขามาทำอะไรกูขึ้นมามึง ชีวิตแม่งไม่มีจุด save นะเว้ย
โทษทีว่ะอีจูน กูลืมไปว่า skill เนี้ย กูทำได้อยู่คนเดียว
เชี่ย Undo ดิวะ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ชื่อเมย์นะคะ เมวดีจิรพงศ์ค่ะ
ต้องบอกชื่อจริงเลยเหรอวะแก
พอจะช่วยสะกดให้หน่อยได้ไหมครับ
MaywadeeJirapong ค่ะ กด add เลยค่ะ
ครับ ผมกด add ไปแล้วนะครับ
ตามแผนเป๊ะ
ถ่ายด้วยดิ เอ้า นี่มึงไม่ได้ถ่ายกูเหรอ มึงจะส่งให้เขาทั้งวันเลยหรือไง รอยเขาเปิด museum เหรอ เออ ส่งบัตรเชิญให้กูด้วยแล้วกันนะ
ว่าไงมึง
มึงนี่มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูทำอะไร กูไม่เข้าใจ
จะเหี้ยอะไรอ่ะก็รูปมึงอ่ะส่งมาให้มันทำไม
ส่งอะไรวะ
มึงรู้จักกันได้ไม่กี่วันมึงทำเหี้ยอะไรทำไมมึงไม่คิดเลยวะมึงเอาไปดูเองเลย
ชีวิตที่กด undo ทุกอย่างได้ แม่งโคตรชิล
จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ น้องเมย์เขาควรจะ undo กลับไปได้นะฮะ แต่เราอยากทำให้ดูว่า ท่านนี่เป็นชีวิตจริงไม่ใช่หนังอะ เวลาที่เราพลาดแบบน้องเมย์ นี่คือสิ่งที่เราจะได้เจอ เพราะสุดท้ายตอนจบอะ มันไม่ได้จะ happy ending เสมอไป ด้วยความห่วงใยจากกสทช.
เป็นไงบ้างคะน้องๆ ถ้าชีวิตจริงมีปุ่ม undo เราก็คงกลับไปแก้ไขอะไรได้ ไปเริ่มต้นใหม่ได้ แต่ชีวิตจริงปุ่มนี้คงไม่มี ถ้าน้องๆจะทำอะไรขอให้มีสติคิดก่อนนะคะ ว่าโพสต์อะไรลงไปแล้วจะมีผลดีผลเสียยังไงบ้าง วันนี้น้องๆได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ หวังว่าน้องๆจะตระหนักถึงการใช้ Social Media ให้ถูกต้อง ก่อนที่จะโพสต์อะไรขอให้มีสติก่อนนะคะ เพราะเราจะไม่สามารถกด undo ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ การโพสต์ก็เหมือนรอยสัก ถึงจะลบก็ลบไม่ออก วันนี้สาระน่ารู้กับรายการรู้ทันโลกออนไลน์ และสำนักงานกสทช.ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ